ไปแล้วไปแล้ว โอ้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  มุดใหญ่เลยครับเนี่ย ดูลูกกระต่ายป่ากัน จะเหยียบอยู่แล้วมาออกมาออกมาไม่ฆ่าหรอก เอามาเร็วเร็วเร็ว นี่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  นี่ ไปปล่อย ปล่อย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 ไม่ต้อง เดี๋ยวเราไปปล่อยกันนะครับ เราไปปล่อยกันเนาะ นี่นะครับลูกกระต่ายป่า มาถ่ายที่นะครับ ดู ถ่ายที่นะครับมาเจอลูกกระต่ายป่า นี่ครับ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง มาปล่อยแล้ว เออ เออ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 รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วมาปล่อยแล้วเนาะ นี่ปล่อยดงมะม่วงเลยแล้วก็ไปทางนู้นนะไม่ต้องเข้าป่าไถนะ ไป ไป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 อ่ะไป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  ไปไม่ต้องเข้าป่าไถเนี่ยกลับมาอีก กลับมาทำไมหืม ไปเลย กลับมาทำไม <laughs> กลับมาทำไมล่ะ หืม ไปทางนู้นไปทางนู้นเออ เออไปไปไป